อาณาจักรตามพรลิงมรดกทางวัฒนธรรมสู่มรดกโลก อาณาจักรตามพรลิงมีสถานะเป็นอาณาจักรโบราณที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่เจ็ดตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรมาลายู มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน จากการพบเมืองโบราณและวัตถุโบราณบริเวณบ้านพระเวียง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช และศิลาจารึกจากเมืองไชยา ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี สันนิษฐานว่า มีอาณาเขตทางทิศเหนือถึงบริเวณจังหวัดชุมพรในปัจจุบัน ทิศใต้ครอบคลุมถึงบางส่วนบริเวณตอนบนของประเทศมาเลเซีย และด้านทิศตะวันออกตะวันตกจรดทะเลทั้งสองฝั่ง โดยฝั่งทะเลอันดามันถึงบริเวณที่เรียกว่าทะเลนอก ซึ่งเป็นบริเวณจังหวัดกระบี่ในปัจจุบัน ช่วงยุครุ่งเรืองระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสาม จนถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ อาณาจักรตามพรลิงครอบครองดินแดนส่วนใหญ่บนคาบสมุทรมาลายู และกลายเป็นหนึ่งในรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่โดดเด่นในเวลานั้น จนกระทั่งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด อาณาจักรตามพริลิง ถูกควบรวมโดยอาณาจักรศรีวิชัยและกลายเป็นเพียงรัฐหนึ่งในศรีวิชัย จนได้แยกตัวออกมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม โดยพระเจ้าจันทรภานุ ทั้งนี้ชื่อตามพรลิงนั้นแปลว่าทองแดง ส่วนลิงเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์บอกเพศ อาณาจักรตามพริลิงมีกษัตริย์สำคัญคือ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชและพระเจ้าจันทรภานุ อาณาจักรตามพรลิงมีเมืองรองที่สำคัญอยู่สองเมือง เมืองแรกคือเมืองไชยา ตั้งอยู่ถัดไปทางด้านใต้ ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี กำเนิดขึ้นพร้อมๆ กับเมืองตามพรลิง ในระยะแรกต่างเป็นอิสระ ไม่ขึ้นต่อกัน ต่อมาในยุคหลังเมืองไชยากลับขึ้นกับอาณาจักรตามพรลิง ในฐานะเมืองอุปราช และคงจะอยู่ในฐานะดังกล่าวเรื่อยมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมืองที่สองคือเมืองสทิง อยู่บริเวณโดยรอบทะเลสาบสงขลา จังหวัดสงขลาและพัทลุง ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเมืองนครศรีธรรมราชในสมัยอยุธยา เมืองบริวารได้แก่เมืองสิบสองนักษัตริย์ที่ปรากฏในตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งปัจจุบันตราสิบสองนักษัตริย์ได้เป็นตราประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แก่ เมืองสายบุรีปีชวดถือตราหนู เมืองปัตตานีปีฉลูถือตราวัว เมืองกาลันตันปีขานถือตราเสือ เมืองปะหังปีเถาะถือตรากระต่าย เมืองไซบุรีปีมะโรงถือตรางูใหญ่ เมืองพัทลุงปีมะเสงถือตรางูเล็ก เมืองตรังปีมะเมียถือตราม้า เมืองชุมพรปีมะแมถือตราแพะ เมืองชัยยา บันไทยสมอ ปีวอกถือตราลิง เมืองท่าทอง สะอุเลา ปีระกาถือตราไก่ เมืองตะกั่วป่า ถลางปีจอถือตราสุนัข เมืองกระบุรีปีกุลถือตราหมู ชื่อเรียกของอาณาจักรตามพรลิง คำว่าตามพรลิงและนครศรีธรรมราชเป็นคำเก่ามีมาแต่เดิม ปรากฏในเอกสารหลายฉบับทั้งของไทยและของต่างชาติ แต่ละคำต่างมีเรียกเพี้ยนแตกต่างกันออกไป ตามสำเนียงภาษาของแต่ละชนชาติที่เข้ามาในระยะเวลาแตกต่างกัน ได้แก่ หนึ่ง ตามพลิงคมหรือตมพลิงคม เป็นคำเรียกเก่าสุดโดยชาวอินเดีย เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ภาษาบาลีชื่อมหานิเทศ ที่กล่าวถึงการเดินทางของนักเผชิญโชคว่าหากต้องการความร่ำรวย ก็ให้ไปยังดินแดนเหล่านี้ ตามพริลิงคะ เป็นคำเรียกเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด มัทธมลิงคำ เป็นคำเรียกในศิลาจารึกของกษัตริย์องค์สำคัญของอินเดียภาคใต้ คือพระเจ้าราเชนที่หนึ่ง แห่งราชวงศ์โจฬะโดยศิลาจารึกที่เป็นหลักฐานมีอายุระหว่างพุทธศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กล่าวถึงชื่อเมืองที่พระองค์ทรงส่งกองทัพเรือไปโจมตีได้แต่เรียกชื่อเพี้ยนไป ตันมาลิง เป็นชื่อที่นักจดหมายเหตุจีนได้เขียนไว้ ห้า ตมลิงคาม เป็นชื่อที่ชาวลังกาเรียกปรากฏอยู่ในคัมภีร์อักษรสิงหล หก ศรีธรรมราช เป็นชื่อในศิลาจารึกหลักที่ ยี่สิบสี่ สลักขึ้นเมื่อพุทธศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม พบที่วัดเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ็ด สิริธรรมนคร ปรากฏในหนังสือบาลีเรื่องจามเทวีวงศ์ที่พระโพธิรังสีพระเถระชาวเชียงใหม่แต่งขึ้นเมื่อราวต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หมายถึงชื่อเมืองหรือนครเนื่องจากถ้าเป็นชื่อพระมหากษัตริย์ก็จะเรียกว่าพระเจ้าสิริธรรมนคร และยังปรากฏในหนังสือชินการมลีปกรณ์และในหนังสือนิทานพระพุทธสิงห์เรียกว่า พระเจ้าศรีธรรมราช แปด ลิกอ เป็นชื่อที่พ่อค้าชาวโปรตุเกสที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับไทยในสมัยอยุธยาตอนต้นเป็นชาติแรกเรียกบางครั้งก็เรียกว่าละกอเพี้ยนมาจากคำว่านคร ซึ่งเป็นชื่อย่อของเมืองนครศรีธรรมราช เก้า นครศรีธรรมราชเป็นชื่อที่คนไทยฝ่ายเหนือเรียกคำว่าศรีธรรมราชเป็นคำเรียกตำแหน่งเจ้าเมืองแต่ใช้เรียกเป็นชื่อเมืองด้วยและเรียกกันมาจนถึงปัจจุบัน ศาสนาในอาณาจักรตามพรลิง จากหลักฐานด้านเอกสารและหลักฐานทางด้านโบราณคดี พบว่าอาณาจักรตามพรลิงหรืออาณาจักรนครศรีธรรมราช มีผู้นับถือศาสนาด้วยกันสองศาสนา คือ หนึ่ง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยเฉพาะลัทธิไสยวนิกาย ที่นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นเทพเจ้าสูงสุด ดังได้พบร่องรอยเทวสถานแท่งศิวลึงและแท่นฐานรองรับเป็นจำนวนมาก กำหนดอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิไสยวนิกายได้รับการนับถือ ในอาณาจักรตามพรลิงในระยะแรกๆ นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนพระนารายณ์เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิไวษณพนิกายด้วย สอง พระพุทธศาสนานับถือทั้งนิกายหินยานหรือเถรวาทนิกายมหายาน และลัทธิลังกาวงศ์ในแต่ละช่วงเวลา คือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทนับถือกันมากประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ พระพุทธศาสนานิกายมหายานหรืออาจริยวาทนับถือประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ส่วนนิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์นับถือหลังจากติดต่อกับลังกาประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน จากจดหมายเหตุจีน ระบุว่าอาณาจักรตามพรลิง มีการส่งทูตไปเฝ้าพระเจ้ากรุงจีนในพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า หนึ่งพันสามร้อยสิบ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด และ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาได้มีการเรียกชื่ออาณาจักรตามพรลิงใหม่ว่าอาณาจักรนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นสร้อยพระนามของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชกษัตริย์ผู้มีฐานันดรสูงศักดิ์ยิ่ง ในจดหมายจีนได้ระบุว่าการเวลาต่อมาต่ออาณาจักรตามพรลิงดังกล่าวได้พัฒนามาเป็นอาณาจักรสยามและพัฒนาจนเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน